แสงมันย้อน แสงมันย้อน เราจะแต่งหน้าไปด้วย ฉันจะสวย ทาน้ำก็แตก
ทาสีดีกว่า เราก็ซื้อจักมาแกะของลาว
นะ กว่าจะเสร็จ มันจะโมง ตามมีตามเกิดนะคะ
มืดได้ไหม
ລາວຫາກະທາໃສ່ກີ້ນີ້ ຊິຢາກມື່ນແຫຼະ.
สวัสดีค่ะ แต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ น้องสาวนะคะ เครื่องสำอางก็ตามมีตามเกิด เครื่องสำอางราคาหมื่น หรือจะไปสู้ราคาร้อยเรา ก็ฟงมันที่สุดแล้ว จะมีครับ โอ้ มันมีเครื่องประดับ ใช่ เหมือนดู ครับ
ມັນຕິດ
ติดก็สิเป็น
ຕິດບໍ່?
ຄັບເຈ້
ໜັກບໍ່?
ພໍດີເນາະ ສ່ຳນີ້.
ງາມແລ້ວ ງາມບັດນີ້.
ສວຍ ຕ້ອງຂຽນເຂົ້າຕາລ່າງ.
ທາສີເລັບໄປ.
ຕາລ່າງ.
ຢ່າຄືຍັງຂີ້ຕານີ້.
ເອົາ ເຈົ້າຕິດຂອບຕາ.
ดับ
กาวมันนะประตู นี่ มันคือยังขี่ตานี่บ่เลย
อ้าวติดกดตามกระจากว่าอะไร
<laughs> บ่เคยติดจักเทื่อ
มันหนักวะ
สวัสดีค่ะกำลังแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ แต่งตามมีตามเกิดมีตาขึ้นดู คิดลง ต้องแก้ตาแก้บางๆ เข็มเข็มสองโปะ
ตาเฮานั่น อืม
พอดีเพิ่มสับเข้าไปอีกไม่ได้แดง ลิปสติกสีอะไรเอ่ย ไม่ได้เอาลิปสติกมาบนไหน
อืม
ทาสีแดงเหรอ
มีอยู่ในสติ๊กอันนั้นนะ อยู่เฮือนพู้
สีอย่าง เราสีอย่างทาสีแดงหมดแหละ
สติ๊กอันน้อยๆนั่นเด้
สีเนี่ย
สีจิ๋วนั่น
สีชม
สีเบอร์เบอร์ 6
สี อันนี้ก็แดงลิปกูมีแต่สีแดง
สีงามมะลิ
เจ๊
งามบรีเป็นเห็นตัวเองในกล้อง งามบรี
หน้าก็เปลี่ยนเยอะนะขนาดเครื่องสำอางราคาหลักร้อยนะคะ
อันน่ะคิ้วให้เฮาแหน่ไปตรง
ฮะ
คิ้วนี่
เสีย
ปัดให้เฮาแหน่
ใส่
เฮ็ดอะไร
ครับพวกปั๊บมันสีเข้มไหนเข้มมันหนาพอดีแล้ว แต่สกที่แต่งคิ้วสีดำแท้ ขนาดเขียนแต่หางมันซื่อๆได้ฮะ ขนาดเขียนแต่หางมันซื่อๆยังไง
อนาคต
ขนาดเขียนแต่หางมันซื่อๆยังเข้มคิ้วดำเลย คิ้วเขาบ่ได้เขียนซ้ำเขียนแต่หางซื่อๆ ปากนะคะ ปากแดงก็ไม่แพงนะคะ
เอาลิบหน่อยเฮาอยู่เรือนก็ได้
เอาบางๆทางบางเอาลิปมันทาซับบ่ให้มันแดงโพดนะ แดงสีแดงโพด ก็แบบว่าเอาลิปสีทาปาก ทาทับ แต่งหน้าแต่ตี 5:30ค่ะ ตอนนี้จะ8 โมงแล้วค่ะ เราขึ้นปากเลย นี่มันขาวกันนะ
งามแล้ว
พอดีอันบ่ได้เข้ม เสร็จอย่างนั้นเลย
ปากมันแมงวันมากัด
เวลา <laughs> มันหอมแล้วมันเนี่ยครับก็เอาอันไอ้ซับเอาอยู่พิเศษ แต่เพราะว่าเครื่องสำอางเราไม่ได้แพงขนาดนั้น <laughs> รองพื้น 150 บาท เราใช้ของแพงไม่เป็น แต่หน้าเราก็โอเค จบ
อันนั้นนะ ทาขนตานี่นะ
หนัก
พอแล้ว ผมตัวไปจ้องหน้าครับก็เดียว แน่นโอเค ไปส่องกระจกห้องน้ำพอ คือลงคาส
อย่าพอไฟ เครื่องประดับยังไม่ได้ใส่
บ่มี
นี่ไง
ส่องกระจกห้องน้ำ
งามแล้ว
ได้วะ
ใส่
นักขนตา
ไป อย่าคืออันผ้าห่มแต่สมัยใด อย่าเห็นมันดังปึ้งดิ อ่ะ เขินตัวเองก็งามแล้วสติ๊กสีนี่เข้ากับสีหน้าเลย คือมันจะใส่สีนั้นมันบ่
ในกล้องมันงาม
เดี๋ยว จะหารือเครื่องประดับในห้องมาใส่ตกแต่ง สวยไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆ นะคะ แต่งหน้าเจ้าสาว แต่งหน้าเจ้าสาวเสร็จแล้วค่ะ บ่ได้ถ่ายตอนวันได้เริ่ม เป็นคนละคนเลยนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปงานแต่ง เธอไปก่อน ว่าจะอาบน้ำ ว่าจะแต่งตัวอีก จ้ะ เพื่ออาบน้ำ เพื่อแต่งตัวไปแล้ว แล้วเขาผูกแขนแล้วพอดี นี่จ้ะ เสร็จแล้วค่ะน้องสาวนะคะ ครับ ปะ ก็เข้าที่ถ่าจากโมงแล้ว แต่งตามเครื่องสำอางมีก็ได้ซับนี่แหละความสวยค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายตอนอาบสดทนไว้ เพราะว่าแต่แต่งนี่ค่ะ สวยไหมคะ เลิศเลอเฟื่อเผลอ ปะ พอดีแล้ว ฮอดเวลาพอดี ไปนำหลังเพื่ออาบน้ำแต่งตัวอีก ใส่ชุดธรรมดาไป
อยู่บ่ ค่าแต่งหน้านี่
บอย เอาไปสักค่ะ แต่งให้ฟรีค่ะ
ขอบใจ
น้องสาวเจ้าของค่ะ
เบิดแล้ววะเนาะของเฮา
ส่ำนั่นแหละ ไป โอเค
เฮาเมือก่อนเด้อ
เดี๋ยวไปนำหลัง
ไวๆ เด้อ
จ้ะ เพื่อสิแล้ว เพื่อสิอาบน้ำ แต่งแต่ตี 5 ขี่มอเตอร์ไซค์โซหน้าสดไปเลยค่ะ โอ้ เบิ่งอยู่แจ้ง
โอ้ย
ตกใจ เราไม่ได้ปิดเสียงกล้อง เดี๋ยวค่อยเจอกัน เดี๋ยวไปนำหลังค่ะ โอเค มางานดองนะคะ จะมานั่งข้างหน้าเวทีเลย ไปเข้ากล้องเต็มบ่ จะสิเมือเลย ขออนุญาตเมือนะคะ เขาผูกแขนแล้วเหรอบ่ เสียงเพลงตึ้มๆ เลย มันขนาดนั้น ไปกินข้าวแล้วก็กลับมาพี่น้อง แต่งหน้าเพิ่นแล้ว สิเข้าไปถ่ายคลิป ครบกับคนหลาย พิธีรีตองมันหลาย ก็เลยมาอึดอัดคนหลาย อยู่ก็จักสิซอยเวียกหยังเพิ่น เป็นลูกของน้องพ่อ ก็เลยมาว่าแต่งหน้าให้แล้ว หน้าก็แต่งให้ฟรีนะครับ มาพักผ่อน พิธีรีตองมันหลายอย่างพี่น้อง บ่จักสิสมมา เพื่อสิสมมาแต่ละคนแล้ว เพื่อสิอิหยัง โอ้ย หลายอย่าง ก็เลยมาจ้า ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อสิแล้วพุ้นละ